สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยให้ฟังกันนะคะและวันนี้ค่ะก็อยากจะมาคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาการถามซ้ำๆนะคะ ในผู้สูงอายุแล้วก็อาจจะมีอาการย้ำคิดย้ำทำในผู้สูงอายุที่พบเจอกันได้นะคะวันนี้เรามาดูกันค่ะว่าอาการพวกนี้เอ่อเกิดจากอะไรนะคะ เอ่อคือจริงๆแล้วเราก็จะสังเกตกันได้ง่ายๆนะคะว่าเมื่อเราเข้าสู่วัยสูงอายุหรือเวลาที่เราเห็นผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยนะคะพอมีอายุมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีบางครั้งค่ะที่มีอาการถามซ้ำๆนะคะบางคนก็ ถามเพราะว่าลืมนะคะอย่างเช่นบางทีเราก็ลืมชื่อ ของเพื่อนของคนรู้จัก หรือลืมชื่อของญาติที่เราอาจจะไม่ค่อยได้พบเจอกันมานานๆนะคะที่ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่บางคนเราอาจจะนึกหน้าออกแต่เอ๊ะจำชื่อไม่ได้จริงๆไม่ต้องเข้าสู่ วัยสูงอายุหรอกค่ะเอ่อก่อยว่าเชื่อว่าคนทั่วๆไปที่เป็นวัยทำงานเนี่ยก็เป็นก่อยเองก็เป็นเหมือนกันนะคะบางทีเวลาที่เราได้เอ่อมีคนแนะนำให้เราได้รู้จักกับใคร คนใหม่นะคะเป็นเพื่อนคนใหม่หรือคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเพราะเขาแนะนำว่าคนนี้ชื่ออะไรพอผ่านไปไม่ถึงห้านาทีเชื่อไหมคะว่าจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ก็อาจจะพบเจอกันได้ในหลายๆท่านนะคะหรือในบางครั้งค่ะผู้สูงอายุอาจจะ นึกชื่อสถานที่บางแห่งที่เราไม่คุ้นเคยไม่ออกนะคะหรือแม้แต่จะจำเรื่องราวบางอย่างที่อาจจะเคยเกิดขึ้นในอดีตก็ไม่ได้เวลาที่ บางทีเราพาเดินไปไหนในที่ที่ไม่คุ้นเคยนะคะถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นที่ใหม่ๆผู้สูงอายุบางท่านอาจจะเดินหลงทางก็มีนะคะ เอ่อดูง่ายๆอย่างเวลาที่เราไปตามห้างสรรพสินค้าเนาะเวลาที่เราไปจอดรถ ในที่จอดรถเนี่ย เอ่อบางทีเราก็หารถไม่เจอเหมือนกันนะคะคือจริงๆแล้วก็เชื่อว่ามันไม่ใช่เป็นการหลงลืมหรอกมันเป็นเรื่องของสติที่เราอาจจะไม่ได้จำคือเราอาจจะคิดอะไรเพลินๆเนาะแล้วเราก็ลืมไปว่าเราจอดรถตรงไหนนะคะแล้วเราก็หารถไม่เจอนะคะทีนี้ก็ใช้วิธีที่แบบถ่ายภาพ ตรงเสาที่เราจอดรถเอาไว้นะคะเพื่อป้องกันการหารถไม่เจอนะคะอันนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุนะคะคนวัยทำงานก็เป็นเหมือนกัน นะคะทีนี้การที่เราลืมเรื่องราวต่างๆหรือเหตุการณ์ต่างๆที่มันอาจจะเพิ่งเกิดขึ้นไป เมื่อไม่นานนี้นะคะ ก็ทำให้เราอาจจะต้องทบทวนแล้วก็ถามซ้ำไปกับคนรอบข้างนะ ทีนี้เวลาที่ผู้สูงอายุเกิดเกิดความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยหรือเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยลูกๆหลานๆในบ้านเนี่ยก็ เอออาจจะสงสัยว่าเอ๊ะการที่เราการการที่ผู้ผู้สูงอายุถามซ้ำถามย้ำก็เพิ่งพูดไปกันเมื่อกี้ก็ถามอีกแล้วเนี่ยมันเป็นอาการของการขี้หลงขี้ลืมตามวัยหรือมันเกิดความผิดปกติหรือมันคือสัญญาณของโรคสมองเสื่อมแล้วหรือเปล่านะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่มีคนสงสัยกันได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าอาการอีกอาการหนึ่งนะที่เป็นเรื่องของเอ่อการย้ำคิดย้ำทำนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันว่าอาการเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้จากอะไรแล้วอันตรายไหมนะเรารักษาได้หรือเปล่า นะคะ ก่อนอื่นค่ะเรามาเจาะลึกกันนิดนึงก่อนนะคะว่าอาการที่เอ่อเขามองว่าเป็นอาการปกติเลยนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับผู้สูงอายุทั่วๆไปเลยนะคะแล้วอาการเหล่านี้ก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ มันจะมีอาการไหนบ้างนะคะที่เราเอ่อควรจะต้องรู้เอาไว้นะคะนี่ก็เป็นข้อมูลจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะเขาได้มีการรวบรวมเอาไว้ว่าอาการที่อาจจะบอกถึงความเปลี่ยนแปลงไปตามวัยนะคะที่เพิ่มมากขึ้นของผู้สูงอายุที่เป็นอาการปกติที่เกิดขึ้นได้นะคะไม่ว่าจะเอ่อเป็นใครก็แล้วแต่นะคะมีอะไรบ้างนะคะเรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของการลืมชื่อหรือการนัดหมายบางอย่างบางเรื่องไปนะคะแต่ก็สามารถนึกขึ้นได้ทีหลังนะคะส่วนใหญ่แล้วเรื่องนี้เกิดในกรณีที่ อาจจะมีการนัดหมายล่วงหน้ายาวๆนะคะแล้วเราก็ลืมจดเอาไว้ในปฏิทินหรือลืมจดบันทึกเอาไว้นะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นเราลืมสนิทไปเลยว่าเรามีนัดพบคุณหมอนะคะเพราะว่ามันเป็นนัดล่วงหน้าสามเดือนนะคะแล้วเราก็ไม่ได้จดเอาไว้อันนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะคะหรือลืมว่านัดช่างมาซ่อมบ้านนะคะบางทีก็เอ่ออาจจะนัดเพื่อนมาเจอแล้วเราก็ลืมนะคะคือเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องที่เอ่อเราคุ้นเคยแล้วก็อาจจะเป็นนัดที่นานๆเกิดขึ้นทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะเป็นเรื่องปกตินะคะส่วนเอ่ออย่างอาการที่สองก็เช่นอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายเป็นครั้งคราวนะคะ คือในกรณีของข้อผิดพลาดในการทำธุรกรรมในการเงินทางการเงินเนี่ยมันไม่ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะในผู้สูงวัยอย่างเดียวนะคะ เอ่อก็ว่ามันเกิดขึ้นได้ทุกวัยเลยไม่ว่าจะไปเป็นวัยรุ่นวัยทำงานนะคะก็สามารถที่จะเกิดข้อผิดพลาดพวกนี้ได้เหมือนกันโดยเฉพาะในปัจจุบันที่มันมีการใช้เทคโนโลยีทางการเงินเข้ามาเอ่ออยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะอย่างเช่นเอ่อการโอนเงินบนโทรศัพท์มือถือการจ่ายเงินการรับเงินนะคะผ่านโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันต่างๆที่ เอ่อมันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้บ่อยๆเลยถ้าเกิดเราไม่ระมัดระวังหรือเราไม่ รอบคอบนะคะในการก่อนที่เราจะดำเนินการนั้นๆนะคะโดยเฉพาะคือถ้าเกิดพูดถึงผู้สูงอายุเนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรคเยอะหน่อยนะคะในเรื่องของการที่จะต้องทำธุรกรรมทางการเงินผ่านทางโทรศัพท์มือถือหรือแอปพลิเคชันต่างๆเพราะว่า คือเราก็ทราบนะตัวหนังสือบนโทรศัพท์มือถือนี่ก็อาจจะอ่านยากนะคะตัวเล็กนะปุ่มกดก็ปุ่มก็กดยากนะคะดูยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยเวลาผู้สูงอายุจะใช้งานการโอนธุรกรรมทางการเงินก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้บ่อยอันนี้ก็เกิดขึ้นเป็นปกตินะคะ เรื่องต่อไปก็เช่น การต้องการความช่วยเหลือในการทำกิจกรรมบางอย่างนะคะ เเรื่องนี้เนี่ยผู้สูงอายุก็ไม่ได้คือเวลาที่อายุมากขึ้นเนี่ยนะคะก็คือ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโรคสมองเสื่อมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าผู้สูงอายุอาจจะมีความถดถอยในเรื่องของกายภาพนะคะที่ทำให้ไม่สามารถทำกิจกรรมบางอย่างได้เองอาจจะต้องการความช่วยเหลือ นะคะยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมที่ต้องออกแรงนะยกตัวเช่นการเคลื่อนย้ายสิ่งของที่มีน้ำหนักเยอะๆเช่นโต๊ะเก้าอี้นะคะหรือการยกของยกถุงยกกระเป๋าหนักๆผู้สูงอายุก็ทำไม่ไหวนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องมีผู้ช่วยนะคะเช่นหรือบางทีแค่เปิดฝาขวดเปิดฝากระป๋องเนี่ยผู้สูงอายุอาจจะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะเปิดของแข็งไม่ได้หรือเวลาที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนหลอดไฟหรือหยิบของบนที่สูงอันนี้ก็ไม่แนะนำให้ผู้สูงอายุทำเองอันนี้ก็ต้องให้มีผู้ผู้อื่นช่วยเหลือนะคะการที่ผู้สูงอายุเรียกร้องความช่วยเหลือแบบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติอันนี้เป็นเรื่องปกติที่ คนในบ้านหรือผู้ดูแลก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ เรื่องต่อไปก็คือบางครั้งผู้สูงอายุอาจจะมีอาการสับสนในวันในสัปดาห์แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็นึกออกได้ในภายหลังนะคะอันนี้ คนที่อยู่ในช่วงวัยเกษียณอายุเนี่ยที่ที่ไม่ได้ทำงานประจำแล้วก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าเวลาส่วนใหญ่อยู่กับบ้านนะก็เป็นไปได้เลยที่อาจจะหลงลืมวันนะคะอย่างเช่นสับสนว่าเอ๊ะวันนี้วันจันทร์หรือวันอังคารนะวันนี้วันหยุดหรือว่าวันทำงานเพราะว่าคือเราความที่เราไม่ได้ต้องออกไปทำงานเนาะเราก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของวันเวลาสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพอถ้าดูปฏิทินแล้วหรือพอมานั่งนึกแล้วก็นั่งไล่วันได้เองนะคะอันนี้ก็นึกออกได้ทีหลังอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกัน แล้วก็อีกเรื่องนึงคือปัญหาสายตานะอันนี้ปัญหาสายตาก็เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุหลายท่านเลยนะคะเช่นอาจจะเริ่มมีปัญหาในเรื่องของตาต้อต่างๆนะคะต้อจกต้อกระหิต้อหินอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งสาเหตุเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ ผู้สูงอายุอาจจะมองไม่ค่อยเห็นส่งผลกระทบต่อการมองเห็นแล้วก็เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตเช่นการอ่านหนังสือหรือการมองสิ่งรอบตัวก็อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะอันนี้ก็ เกิดขึ้นได้นะคะหรือบางครั้งค่ะ เอ่อผู้สูงอายุอาจจะเวลาที่สนทนากับเราหรือกับคนในครอบครัวหรือกับเพื่อนเนี่ยบางทีนึกหาคำศัพท์ไม่ออกนะคะคือการนึกหาคำศัพท์ไม่ออกเนี่ยก็เกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติเหมือนกันเพราะบางทีเรา บางบางช่วงบางเวลาเราอาจจะสมองล้าหรืออารมณ์หรือความรู้สึกตอนนั้นมันมันอาจจะแบบสับสนนะคะอาจจะเกิดอาการพักผ่อนไม่พอนอนหลับไม่พอเครียดวิตกกังวลสับสนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้นึกคำศัพท์บางคำศัพท์ไม่ออกซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะเป็นโรคสมองเสื่อมเป็นภาวะสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์นะคะเพียงแต่ว่าอยู่ในช่วงอารมณ์บางอารมณ์ที่เราอาจจะ เอ่อไม่พร้อมที่เราจะสนทนากับใครหรืออาจจะสมองล้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแล้วผู้สูงอายุบางท่านค่ะก็อาจจะมีเอ่อบางครั้งที่วางของผิดที่นะคะแต่ว่าเมื่อนึกเมื่อเมื่อคิดที่ว่าจะต้องค้นหาของนั้นๆแล้วก็สามารถที่จะย้อนคิดกลับไปเพื่อหาของสิ่งนั้นได้เจอนะคะเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุได้บ่อยเหมือนกันเนี่ยอันที่แบบเกิดขึ้นได้มากเลยเช่นลืมแว่นตาไว้ในที่ต่างๆเราก็หาไม่เจอนะคะคือบางทีผู้สูงอายุบางท่านนะที่เกิดเจอบ่อยๆเลยก็คือบางทีแว่นตาเนี่ยก็วางทิ้งไว้ตามที่ต่างๆนะเราก็ลืมไปว่าวางที่ไหนก็เดินหากันทั่วบ้านเลยนะคะบางทีก็แขวนอยู่ที่คอเองเนี่ยบางทีก็คาดอยู่บนศีรษะเองนะคะ คือใส่อยู่กับตัวก็ยังลืมได้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องขำขันที่ <laughs> แต่ว่าหลายๆครอบครัวก็อาจจะเจอเหมือนกันนะคะอันนี้ไม่ถือว่าเป็นอาการสมองเสื่อมนะคะก็คือเป็นการหลงลืมทั่วไปอะแต่แม้กระทั่งบางคนนะคะลืมถอดฟันปลอมไว้ในที่ต่างๆเงี้ยนะคะอันนี้ก็เจอบ่อยนะคะลืมเอาฟันปลอมบางทีก็โยนทิ้งถังขยะไปเพราะคิดว่ากระดาษทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พบเจอบ่อยบางทีก็ ผู้สูงอายุที่ยังขับรถอยู่นะคะหรือออกไปข้างนอกก็ลืมเอากุญแจบ้านวางไว้ผิดที่ลืมเอากุญแจรถวางไว้ผิดที่อย่างเงี้ยก็หาไม่เจอนะคะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พอนึกขึ้นได้ว่าของหายแล้วก็มานั่งคิดย้อนเส้นทางเดิมๆกลับไปว่าเราทำอะไรบ้างเพื่อจะค้นหาของที่หายอันเนี้ยถ้าคิดออกหาเจอนี่ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะคะ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่อาจจะเจอได้บ่อยก็คือว่าบางทีเวลาที่เราจัดห้อง ห้องนอนห้องนั่งเล่นหรือจัดตู้เสื้อผ้าใหม่ในบ้านแล้วว่าพอจัดแล้วเก็บของเป็นระเบียบมากเกินไปเก็บเก็บจนจำไม่ได้ว่าเก็บตรงไหนอันนี้ก็หาไม่เจออันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะคะ อีกเรื่องนึงก็คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดเป็นบางครั้งบางคราวอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะของผู้สูงอายุเหมือนกันนะเพราะว่าบางครั้งการตัดสินใจบางอย่างที่เราตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือความไม่พร้อมของของสติสมาธิเนี่ยมันก็ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ที่เห็นบ่อยๆก็เช่นการขับรถเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าให้ผู้สูงอายุขับรถแล้วอาจจะ เอ่อเลี้ยวผิดนะเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวาอันนี้ อย่างคุณป้าก่อนเนี่ยก็เจอประจำเหมือนกันนะคะคือเขาให้เลี้ยวทิศไหนก็จะเลี้ยวไปอีกทิศตรงข้ามอย่างเงี้ยค่ะก็เกิดขึ้นได้บ่อยหรือการตัดสินใจเลิกซื้อสินค้าบางอย่างอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของสายตาการคาดคะเนก็ซื้อของมาผิดสั่งสินค้ามาผิดอันนี้ผู้สูงอายุก็เกิดขึ้นได้นะคะอีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายที่อาจจะเป็นเรื่องปกติของผู้สูงอายุก็คืออารมณ์แปรปรวนนะคะอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ในผู้สูงอายุบางท่านที่อาจจะบางวันอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวนะคะกดกดง่ายนะคะหรืออาจจะเกิดความรู้สึกสะเทือนใจในบางอย่างนะคะคือจริงๆแล้วเขาบอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็ขี้งอนเหมือนกันนะคะเพราะบางทีคือผู้สูงอายุมักจะยึดติดกับอะไรเดิมๆนะยกตัวอย่างนะคะเช่นเอ่อเคยจำได้ว่าลูกหลานคนนี้ชอบทานอะไรนะคะชอบซื้อชอบทานอะไรชอบทานขนมอะไรพอไปเจอมาไปเจอขนมนั้นก็ซื้อมาฝากทีนี้เวลาผ่านไปลูกหลานไม่ชอบแล้วอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะแบบซื้อมาแล้วไม่ทานก็งอนกันได้หลายวันนะคะส่วนเรื่องถามย้ำถามซ้ำเนี่ยก็เกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ด้วยเช่นกันนะคะอย่างเช่นคือบางทีเอ่อเรานึกอะไรไม่ออกนะคะ หรือไม่ได้ตั้งใจฟังในบทสนทนาที่เพิ่งผ่านไปนะคะอันนี้ก็เกิดอาการถามซ้ำได้แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงมันมีเส้นบางๆระหว่างอาการถามซ้ำที่เกิดจากภาวะสมองเสื่อมกับอาการถามซ้ำที่เป็นเรื่องปกติของผู้สูงอายุนะคะเพราะว่าถ้าเกิดอาการถามซ้ำจากอาการภาวะสมองเสื่อมเนี่ยก็สิ่งที่สังเกตง่ายๆก็คือจะเป็นบ่อยมากนะคะคือไม่ใช่ ถามครั้งเดียวเราก็จำได้นะคะถามซ้ำของภาวะผู้ผู้ผู้ป่วยสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์เนี่ยคือถามแล้วถามอีกแล้วตอบไปแล้วห้านาทีถัดไปก็ถามซ้ำอีกถามเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆซ้ำๆแล้วเป็นเกือบเกือบทุกวันนะอาการแบบนี้ก็ถือว่าไม่ปกติแล้วนะคะแต่ถ้าถามซ้ำแบบคือพูดไปแล้วแล้วก็ถามกลับมาซ้ำใหม่เพราะว่าไม่ได้ฟังในสิ่งที่เราพูดไปอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ บ่อยครั้งนะคะที่เราพบว่าผู้สูงอายุที่ชอบถามซ้ำเนี่ยเอ่อที่เมื่อกี้เคยบอกว่าไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาวะสมองเสื่อมนะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะตามตามความเสื่อมของวัยนะคะแล้วก็ปัจจัยแวดล้อมแต่ทีนี้ก็มีอีกโรคนึงนะคะที่ที่มีอาการคล้ายๆกันนะคะเอ่อก็คือเรียกว่าเป็นอาการย้ำคิดย้ำทำนะคะอาการย้ำคิดย้ำทำเนี่ยไม่ใช่อาการที่จะมากับอายุหรือวัยที่เพิ่มขึ้นเสมอไปนะคะจริงๆอาการนี้เป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะที่เขาเรียกว่าโรคย้ำคิดย้ำทำนะคะซึ่งเป็นโรคที่ผู้ป่วยเนี่ยมีความคิดซ้ำๆนะคะที่ทำให้เกิดความกังวลใจแล้วก็มีการตอบสนองความคิดด้วยการทำพฤติกรรมซ้ำๆเหมือนกันนะคะเพื่อให้ลดความกังวลหรือความไม่สบายใจนั้นนะคะที่ผู้ป่วยเองบางทีก็อาจจะรู้สึกตัวเหมือนกันนะว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีเหตุผลนะคะแต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดความคิดหรือการกระทำนั้นๆได้นะคะก็ส่งผลให้ผู้ป่วยเกิดความทุกข์ทรมานเหมือนกันนะคะ อาการย้ำคิดย้ำทำเนี่ยนะคะ สามารถแบ่งออกเป็นได้สองลักษณะค่ะ ลักษณะแรกคืออาการย้ำคิดนะคะ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า obsession นะคะ เป็นความคิดหรือความรู้สึกจากภายในของเรานะคะ หรืออาจจะเป็นจินตนาการนะคะ ที่มันผุดขึ้นมาซ้ำๆในหัวของเรานะ โดยผู้ป่วยเองก็ทราบนะ ว่ามันเป็นสิ่งที่ไร้เหตุผล ความคิดดังกล่าวมันทำให้เกิดความกังวลใจไม่สบายใจ แล้วก็รู้สึกรำคาญต่อความคิดเหล่านี้นะคะ ทีนี้ มันส่งผลให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดความรู้สึกวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ บางครั้งก็เกิดการจินตนาการไปในเรื่องที่เป็นเรื่องลบเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ความคิดเหล่านั้นมันก็คิดซ้ำวนไปวนมาอยู่ในหัวเราแบบหาเหตุผลไม่ได้เลยนะ จู่ๆมันก็เข้ามาอยู่ในความคิดของเราเองนะคะ แล้วก็ทำให้เราไม่สบายใจทุกข์ใจนะคะ ทีนี้ตัวอย่างอาการย้ำคิดที่พบได้บ่อยๆมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็คืออย่างเช่นกลัวความสกปรกมากกว่าปกตินะคะ กลัวติดเชื้อโรคจากการหยิบจับหรือสัมผัสสิ่งต่างๆ แล้วก็คิดวนไปวนมาว่าเอ๊ะวันนี้เราไปสัมผัสอะไรที่มันมีความสกปรกหรือเปล่านะคะ อาจจะมีคำว่าสกปรกเนี่ยวิ่งแล่นอยู่ในหัวของเราอยู่ตลอดเวลาเราไม่สามารถที่จะห้ามได้ แล้วก็คิดซ้ำไปซ้ำมาหยุดไม่ได้เลยนะคะ เราก็ส่งผลต่ออาการย้ำทำก็คือล้างมือบ่อยๆนะเป็นชั่วโมงก็แต่ในชั่วโมงหนึ่งก็ไม่หยุดล้างมือสักทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ เอ่อทำให้มีความวิตกกังวลอยู่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อันที่สองคือวิตกกังวลในเรื่องของความปลอดภัยเช่นคิดอยู่อยู่ในหัวเนี่ยว่าสงสัยเราจะลืมปิดแก๊สหรือเราลืมล็อกประตูบ้านหรือเปล่าในหัวก็มีแต่ความคิดถึงอันตรายแล้วก็ความไม่ปลอดภัยคือจินตนาการไปแล้วนะว่าเอ้ยหรือเราไม่ได้ปิดแก๊สแล้วเดี๋ยวไฟมันจะไหม้หรือเปล่าหรือเราไม่ได้ล็อกประตูเดี๋ยวขโมยจะเข้าบ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็คิดวนอยู่ในหัวก็ทำให้วิตกกังวลนะคะ เอ่อเหมือนกับว่าทำอะไรไม่ได้เลยก็คิดอยู่อย่างนั้นแหละนะคะจนกระทั่งต้องกลับมาดูให้แน่ใจแล้วก็คิดอย่างนั้นต่อไปอีกนะคะ มีความคิดย้ำคิดย้ำทำอีกประเภทหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันก็คือคิดลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุคคลในฐานะที่อยู่เหนือกว่าคือเวลาที่บางทีเราไปเจอใครก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ดีมันมีความคิดแวบขึ้นมาในหัวโดยห้ามไม่ได้เลยนะคะแล้วก็เป็นความคิดในเรื่องของ สิ่งที่เป็นลบนะคะเช่นยกตัวอย่างนะกำลังไหว้ไหว้พระกราบพระพระสงฆ์อยู่เนี่ยก็มีความรู้สึกมีความคิดหยาบคายแวบออกมาโดยที่เราไม่ได้มีจิตใจที่จะลบหลู่ท่านเลยดีความคิดมันเกิดขึ้นมาเองเนี่ยก็มีเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ หรือบางคนรู้สึกว่าบ้านไม่เป็นระเบียบสิ่งของวางไม่เป็นระเบียบก็คิดอยู่นะแหละว่าจะต้องจัดบ้านจะต้องทำทุกอย่างให้เป็นระเบียบอันนี้ก็เกิดขึ้นได้หรือบางทีบางคนค่ะมีความรู้สึกว่าตัวเองผิดพูดขอโทษซ้ำไปซ้ำมาขอโทษในเรื่องที่มันไม่ได้เป็นความผิดของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนก็เกิดความคิด ว่าเออเหมือนกับนับสิ่งของซ้ำๆอะยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นเวลาจะไปเที่ยวเนี่ยมีกระเป๋าอยู่หลายใบก็กลัวกระเป๋าหายก็นับอยู่เนี่ยนะคะนับกระเป๋าเออว่ามีกี่ใบครบหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็พอครบแล้วกลับมานับใหม่อีกรอบนึงทำซ้ำๆอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่าเป็นความคิดที่แบบย้ำคิดนะคะทีนี้ย้ำคิดกับย้ำทำเนี่ยมันต่อเนื่องกันนะอาการย้ำทำหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า compulsion นะคะ ก็เป็นพฤติกรรมซ้ำๆนะคะที่ผู้ป่วยเอ่อมีตอบสนองต่อการย้ำคิดนะพอคิดแล้วเราก็อยากจะทำใช่ไหมคะเพื่อการย้ำทำเนี่ยก็เพื่อป้องกันให้ให้เราเออคือแก้แก้ปัญหาให้เราไม่รู้สึกเออเออเป็นกังวลนะคะก็คือลดความไม่สบายใจของเรานั่นเองอาการย้ำทำมีอะไรบ้างเช่นถ้าเกิดเราวิตกกังวลเรื่องความสะอาดนะเราก็อาจจะมีพฤติกรรมที่เราล้างมือบ่อยเกินความจำเป็นนะคะหรือทำความสะอาดสิ่งของมากเกินความจำเป็นนะอันนี้เห็นชัดเลยในช่วงระบาดโควิด สิบเก้า เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะคะคนส่วนใหญ่กลัวเชื้อโรคใช่ไหมคือนอกจากสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วบางคนก็รู้สึกว่าตัวเองไปสัมผัสเชื้อโรคมาเวลาออกข้างนอกเนี่ยกลับมาก็ล้างมือหรือออกเข้าห้องน้ำล้างมือนะไปที่ไหนก็ล้างมือจนมือแทบเปื่อยกันไปเลยนะคะซึ่งจริงๆถ้าเป็นคนปกติค่ะเมื่อเรารู้สึกว่ามือเราสกปรกเราล้างมือแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าสิ่งสกปรกนั้นน่าจะหายไปแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาแต่คนที่เป็นอาการย้ำคิดย้ำทำในเรื่องของความสะอาดเนี่ยก็จะล้างมืออยู่นั่นแหละนะคะ ก็อันนี้ก็สังเกตได้ง่ายเหมือนกันนะคะหรือเมื่อกี้ที่พูดว่าถ้าคิดเรื่อง กลัวกังวลความปลอดภัยเนี่ยก็ ต้องแบบกลับมาคือออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะออกไปแป๊บนึงก็ต้องกลับมาบ้านแล้วเพราะว่าไม่แน่ใจว่าปิดแก๊สล็อกประตูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าเกิดคนไหนที่กลัวในเรื่องของขโมยขึ้นบ้านนะคือวันๆไม่ต้องนอนนะคะเดินรอบบ้านเนี่ยเช็คประตูเช็คหน้าต่างว่าล็อกหรือยังลงกลอนหรือยังเช็คเสร็จแล้วก็วนกลับไปเช็คใหม่อันนี้ก็ก็เป็นพฤติกรรมย้ำทำอีกประเภทหนึ่งหรือคนที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นวิตกกังวลเรื่องการจัดระเบียบเป็นคนแบบ perfectionist มากๆเนี่ยก็ ทุกอย่างต้องจัดบ้านให้เป็นระเบียบต้องหันของไปในทิศทางเดียวกันนะคะกระทั่งแม้กระทั่งวางของก็ต้องวางให้ระยะห่างเท่ากันแทบจะเอาไม้บรรทัดมาวัดกันเลยนะคะ พวกนี้เนี่ยจริงๆก็ ก็ต้องแยกกันให้ออกระหว่างคนที่เป็นโรคนี้กับคนที่เป็น perfectionist จริงๆนะคือคนเป็นที่เป็นโรคสมบูรณ์แบบเนี่ยนะเขาก็จะแบบทำอะไรเจ้าระเบียบนะคะแต่ก็ไม่ถึงขนาดที่เออจะต้องทำวนไปวนมาอย่างนี้นะคะ ลองนึกภาพง่ายๆสมมติว่ามีเออเราวางสิ่งของไว้ในในบนโต๊ะอย่างเงี้ยนะคะแล้วสิ่งของมันควรจะอยู่ที่ที่เราวางเอาไว้คนที่เป็น perfectionist เนี่ยเขาก็จะดูแค่ว่าของเนี่ยมันวางอยู่ตรงตำแหน่งที่เขาอยากจะให้มันวางหรือเปล่านะคะแต่คนที่มีอาการย้ำคิดย้ำทำเนี่ยคือจะต้องเดินวนไปวนมาจัดแล้วจัดอีกนะคะวางของต่างๆต้องกะระยะให้ดีคือห้ามผิดแม้กระทั่งมิลเดียวเซนเดียวอันเนี้ยนะคะมันคือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะอีกอาการหนึ่งของคนที่ ย้ำทำบ่อยๆเช่นคนที่ชอบสะสมของมากเกินความจำเป็นอันนี้ก็เจอหลายหลายคนเหมือนกันนะเช่นเออชอบเก็บสิ่งของเนอะสะสมสิ่งของไม่ยอมทิ้งเช่นเก็บกล่องพลาสติกถุงพลาสติกถุงกระดาษแม้กระทั่งใบเสร็จรับเงินต่างๆเนี่ยเก็บไว้จนเต็มบ้านเลยนะคะบางทีเก็บก็ไม่ได้ใช้อะไรนะคะแต่ใครเอาไปทิ้งไม่ได้เลยนะจะโกรธมากเลยนะคนพวกนี้จะมีอาการค่อนข้างหนักนะคะแล้วก็บางคนเก็บขยะนะคะคือไม่ยอมทิ้งขยะนี่เคยเจอในต่างประเทศเหมือนกันเขามีสารคดีบอกว่าเก็บขยะไว้จนเต็มบ้านเลยไม่สามไม่กล้าออกไปทิ้งอะไรเลยพวกนี้จะต้องไปไปหาเอ่อแพทย์เลยนะคะเพราะว่าบางทีสิ่งที่เราเก็บไว้มันหมักหมมนะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วก็ทำให้ก่อให้เกิดแหล่งพวกเอ่อแมลงหนูสัตว์ต่างๆแล้วส่งผลกระทบต่อสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ส่วนใหญ่คนที่มีอาการย้ำคิดเนี่ยจะเจออาการย้ำทำด้วยเนี่ยประมาณร้อยละแปดสิบอีกร้อยละยี่สิบนะคะก็คือจะย้ำคิดอย่างเดียวแต่ไม่ทำแล้วคนพวกนี้แปลกคือจะไม่ไปพบจิตแพทย์นะคะแต่เขาอาจจะไปพบแพทย์อย่างเช่นคนที่ชอบล้างมือบ่อยๆเนี่ยก็เป็นปัญหาเรื่องผิวหนังก็ไปพบแพทย์ผิวหนังแต่ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองมีปัญหาทางด้านจิตใจนะคะ โรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยค่ะพบได้ประมาณร้อยละ สองถึงสาม ของประชากรทั่วๆโลกเลยนะคะแล้วก็เริ่มมีอาการเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบนะแล้วก็ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยก็จะมีอาการคล้ายๆกันนะคะแล้วก็พวกนี้ค่ะจะส่วนใหญ่แล้วจะพบอาการของโรคซึมเศร้ารวมอยู่ด้วยประมาณร้อยละหกสิบถึงเก้าสิบเลยนะคะแล้วก็อาจจะมีโรคอื่นแทรกด้วยเช่นโรคกลัวสังคมโรควิตกกังวลหรือแพนิคนะคะซึ่งมันมีการศึกษาเหมือนกันว่าคนที่ป่วยเป็นโรคนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นตอนเด็กๆนะคะก็จะมีอาการดีขึ้นนะคะประมาณร้อยละห้าสิบเนี่ยจะมีอาการดีขึ้นแต่ว่าก็จะพบได้บ่อยเหมือนกันที่พอดีขึ้นแล้วเนี่ยสักระยะหนึ่งก็จะกลับมาเป็นใหม่นะคะคือเขาบอกว่าสาเหตุที่เกิดโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของสมองนะคะคือการทำงานของสารเคมีบางอย่างในสมองเนี่ยผิดปกติไปนะคะเป็นสารสื่อประสาทที่ควบคุมภาวะอารมณ์ความรู้สึกของการย้ำคิดย้ำทำเนี่ยนะคะส่วนสาเหตุอื่นก็อาจจะเป็นไปได้จากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรือปัจจัยสภาพแวดล้อมนะอย่างเช่นยกตัวอย่างคนบางคนที่อาจจะเคยเจอประสบการณ์เลวร้ายในชีวิตตอนเด็กๆเช่นอาจจะถูกทารุณกรรมในวัยเด็กนะคะทั้งทางร่างกายและจิตใจก็ทำให้เกิดความกลัวหรือความวิตกกังวลไปได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกรณีที่มีผู้ป่วยเคยได้ยินเสียงน้ำกลางดึกแล้วตื่นขึ้นมาบอกว่าน้ำท่วมบ้านนะคะพวกนี้อาจจะมีปัญหาว่าเคยมีน้ำท่วมบ้านมาก่อนนะคะเกิดเกิดปัญหาคือเกิดประสบน้ำท่วมบ้านแล้วก็เลยมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเสียงน้ำตลอดเวลาวิธีการรักษาโรคนี้นะคะก็สามารถรักษาได้ด้วยการทานยาแก้ซึมเศร้านะคะหรือว่าทานยาคลายวิตกกังวลนะคะในกรณีที่ผู้ป่วยมีความวิตกกังวลสูงหรืออาจจะต้องทานยาทางด้านจิตเวชบางตัวนะคะที่อันนี้คุณหมอก็จะพิจารณาให้ยาที่เหมาะสมนะคะส่วนการรักษาอีกวิธีหนึ่งก็คือพฤติกรรมบำบัดนะคะซึ่งจริงๆแล้วโดยการ รักษาได้เช่นการสร้างสถานการณ์ให้ผู้ป่วยเผชิญหน้ากับสิ่งที่ตัวเองกังวลใจนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดพฤติกรรมเหล่านี้อีกยกตัวอย่างเช่นผู้ป่วยที่มักจะชอบล้างมือเป็นประจำเนี่ยก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยจับสิ่งที่ผู้ป่วยมีความรู้สึกว่าสกปรกแล้วก็ให้รออยู่ช่วงหนึ่งจึงอนุญาตให้ล้างมือได้ก็คือฝึกให้เขามีความอดทนต่อสิ่งที่เขากังวลไปเรื่อยๆนะคะอันนี้มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะหรือผู้ป่วยบางคนอาจจะเป็นโรคกลัว เชื้อโรคตามประตูหน้าต่างลูกบิดประตูหน้าต่างนะคะก็อาจจะเอ่อสร้างพฤติกรรมให้ผู้ป่วยเนี่ยไปจับพวกเชื้อพวกประตูหน้าต่างกลอนประตูแล้วก็ไม่ให้ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งนะคะก็อาจจะทำให้พฤติกรรมดีขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยแพทย์เขาก็แนะนำว่าสมาชิกในครอบครัวจะต้องเอ่อช่วยในการที่จะเอ่อปรับพฤติกรรมของผู้ป่วยนะคะเช่นไม่ไม่คล้อยตามนะคะคือไม่คล้อยตามผู้ป่วยในกรณีที่ผู้ป่วยเกิดอาการย้ำคิดย้ำทำหรือไม่ต่อต้านนะคะก็คือต้องเหมือนกับว่า ไม่ส่งเสริมแล้วก็ไม่ต่อต้านเพราะต่อต้านยิ่งจะทำให้ผู้ป่วยเครียดแล้วก็กระตุ้นให้มีอาการมากขึ้นนะคะ วิธีการสังเกตง่ายๆว่าตัวเราหรือคนในบ้านเนี่ยมีอาการโรคย้ำคิดย้ำทำหรือเปล่านี่ก็คือจริงๆแล้วอยู่ที่ปริมาณของการกระทำนั้นๆนะคะว่าถ้าเกิดว่าทำซ้ำมากๆเนี่ยก็ให้สังเกตไว้ได้แล้วยกตัวอย่างเช่นนะคะสมมติว่าไม่แน่ใจว่าล็อกรถหรือยังเนี่ยนะคะเดินไปดูสักครั้งสองครั้งถ้าเห็นว่าโอเคเราล็อกรถแล้วเราก็สบายใจนะคะก็ก็ถือว่าไม่ได้เป็นโรคนี้นะคะแต่ถ้าเกิดใครเดินย้ำอยู่แล้วนะคะเดินไปสี่ห้าหกรอบวนไปทั้งวันเนี่ยอันนี้ก็น่าจะมีเอ่อความเสี่ยงแล้วนะคะอาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอดูนะคะแต่ถ้าเกิดใครเป็นแล้วนะคะก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะคือโรคนี้อย่างที่บอกคือสามารถรักษาได้แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ตามพฤติกรรมต่างๆนะคะก็คือยอมรับก่อนว่าตัวเองเป็นโรคนั้นนะคะแล้วก็เอ่อค่อยๆในการที่จะให้ความอดทนในการรักษาแล้วก็บำบัดแล้วก็ฝึกตัวเองให้ ให้เอ่อหายจากโรคนั้นโดยที่คือโรคนี้มันต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะในการบำบัดซึ่งก็สามารถที่จะหายได้นะคะสิ่งสำคัญก็คือ สมาชิกในบ้านก็ต้องช่วยกัน ดูแลจิตใจของผู้ป่วยด้วยเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยจะไม่ได้รุนแรงหรืออันตรายถึงชีวิตนะคะแต่จริงๆโรคนี้ถ้าเกิดใครเป็นนะคะก็กระทบกระเทือนถึงการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะคะคือสร้างความรู้สึกรำคาญได้มากทีเดียวเพราะฉะนั้นผู้ป่วยเนี่ยถ้าเกิดเป็นแล้วนะคะสามารถรับการรักษานะคะก็สามารถที่จะลดความรุนแรงได้อย่างที่บอกทานยาตามแพทย์สั่งแล้วก็บำบัดทางจิตบำบัดแล้วก็สามารถที่จะลดอาการให้ทุเลาแล้วก็ควบคุมได้เลยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงอีกแล้วนะคะกลับมาตามฟังรายการ Smart Life วัยเกษียณกับก้อยได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ